สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟล์คมิวสิคครับคอมกีตาร์ มาแนะนำเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ก็เป็น K Country นะครับ รุ่น d-180 นะครับ ที่เพิ่งมาเมื่อ สองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็เพิ่งทำเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็โครงสร้างดีมากนะครับ ลงสาย ซิโก้เบอร์ สิบเอ็ด นะครับ touching สองจุดสอง นะครับ สเปคตัวนี้ก็เป็น all laminate นะครับ ไม้หน้า spruce back side rosewood นะครับ รอยหนักไม่มีนะครับ มีแค่รอยใช้งานทั่วไปนะครับ กีตาร์ตัวนี้ก็เป็น โรงงาน kasuga นะครับ ซึ่งก็เป็นโรงงานดั้งเดิมของญี่ปุ่นนะครับ ก่อนที่เขาช่างในโรงงานจะแตกมาเป็น มาทำแบรนด์ต่างๆนะครับ ที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้นะฮะ ตำหนิตัวนี้ก็ จะมีรอยที่ไม้หน้านะครับ จะมีรอยประมาณนี้ครับ รอยเล็กๆ รอยกระแทกเล็กๆนะฮะ ครับ ก็ลองมาดูจริงได้ครับ คือรอยไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย เป็นรอยเล็กๆนะครับ ผิวพรรณดีมากนะครับ อ่า ไม้ข้างก็ ก็ถือว่าสวยนะครับ ไม้ข้างนี่รอยไม่มี คือรอยมันมันก็มีแหละครับ แต่ว่ามีน้อยนะ ไม้หลังก็มีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ ที่เป็นเส้น สองเส้นตรงนี้มันเป็นรอย แค่ผิวเลกเกอร์นะครับ นะครับก็ถือว่าทุกอย่างสวยงาม ครับดูช้อยคอนะครับแน่นนะครับ ซ้ายขวาแน่นแล้วก็ คอนี่ คอนี่รอยแทบไม่มีเลยนะฮะ สวยงามมาก ครับ ดูลูกบิดด้านหลังนะครับก็เป็นลูกบิดเดิมทั้งหมด โลโก้ โลโก้ก็สวยนะครับไม่มีจาง ทั้งในตรงหัวแล้วก็ ใน sound hole นะครับ ก็ตรงหัวก็มีรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ เอออายุอายุมันก็เยอะอยู่ครับ ก็ น่าจะเกือบเกือบห้าสิบครับ โครงสร้างดีมากทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับ บิดเดิม nut saddle หมุดเดิมหมด ครับก็เดี๋ยวดู ในรูปนะครับเดี๋ยวถ่ายดูหลายๆมุมนะครับ ครับ ไม่มีฝ้านะครับ รูปก็แสงกวนเยอะถ่ายยากมากครับ เดี๋ยวฟัง ทีคอร์ดในคีย์ C ครับ ครับก็เสียงดีครับ แล้วก็ด้วยโครงสร้างด้วยรูปลักษณ์ของกีตาร์ด้วยแบรนด์นี้ก็ ผมว่าก็ น่าจะ คุ้มค่านะครับ ในการอนุรักษ์เก็บไว้นะครับตัวนี้ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับก็มีกระเป๋า ผ้ายีนนะแล้วก็ผ้าเช็ดกีตาร์แล้วก็ มีปิ๊กให้นะครับแล้วก็รวมส่งส่งฟรีครับ ราคา ห้าพันเจ็ดร้อย ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ